สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม วันอาทิตย์สุดสัปดาห์ก็ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจลงทำการแข่งขันอีกเช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นเกาโชเซเรียอาและบุนเดสลีกาเยอรมัน จึงคัดที่เด็ดมาให้คลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์อีก สาม คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา หกโมงครึ่งในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี โรม่าพบกับปาม่า โดยคู่นี้โรม่าต่อ หนึ่ง ลูก ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมสุดของคู่นี้เป็นโรม่าชนะ สาม ครั้งเสมอ ศูนย์ ครั้งและปาม่าชนะ สอง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมสุดทุกรายการของโรม่าชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า เข้าวิน สี่ เสมอ หนึ่ง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนผลงานทีมเยือนปาม่า สิบ เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ เข้าวิน หก เสมอ ศูนย์ เสีย สี่ และจบสกอร์สูง หก ครั้ง คู่นี้ทางฝั่งโรม่าเจ้าบ้านผลงานยังไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ โดยเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะซามโดเรียในศึกโคปาอิตาเลียมา สี่ต่อหนึ่ง แต่เกมลีกก็เพิ่งบุกไปแพ้โคโมมา ศูนย์ต่อสอง ส่วนปาม่าผลงานนอกบ้านถือว่าดีไม่ขี้เหร่เพราะลงเล่น ห้า เกมล่าสุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกอาจจะดูแพงไปสักหน่อยเพราะผลงานช่วงหลังโรม่าไม่ค่อยดีนัก และคิดว่าเกมนี้ถ้าเกิดชนะก็คงจะชนะไม่ขาด เนื่องจากเนื่องจากทีมเยือนปาม่าผลงานนอกบ้านที่ดีสู้ตายและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และก็มีมุมเล็กๆที่ปาม่าอาจจะมาแชร์แต้มได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่รองประคองสกอร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงปาม่าบุกเสมอโรม่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่เวลาห้าทุ่มครึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โวล์ฟบวกเจอกับดอร์ทมุนด์โดยคู่นี้ดอร์ทมุนด์ต่อปอปอส่วนผลงานการเจอกันห้าเกมสุดของคู่นี้เป็นโวล์ฟบวกชนะหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งและดอร์ทมุนด์ชนะสองครั้ง ส่วนผลงานสิบเกมหลังสุดทุกรายการของหมาป่าเมืองเบียร์ชนะห้าเสมอสามแพ้สองเข้าวินหกเสมอหนึ่งเสียสี่และจบสกอร์สูงห้าครั้ง ส่วนทีมเยือนเสือเหลืองสิบเกมหลังสุดชนะสี่เสมอสี่แพ้สองเข้าวินสี่เสมอศูนย์เสียหกและจบสกอร์สูงสามครั้งคู่นี้นัดล่าสุดโวล์ฟบวกแม้จะเพิ่งแพ้มาก็จริงแต่สภาพโดยรวมถือว่ายังสวยหรูโดยเฉพาะยามลงเล่นในบ้านพอเข้าวินมาแล้วสามเกมหลังสุดและยิงได้ถึงแปดประตูเรียกได้ว่าถ้าลงเล่นในบ้านเมื่อไหร่มักจะเก่งคูณสองส่วนทางกับทางดอร์ทมุนด์ที่ล่าสุดกลายเป็นรักเสมอเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้สถิตินอกบ้านยังจัดว่าเข้าขั้นห่วยแตกอีกต่างหากเพราะจะไม่สามารถบุกเอาชนะใครได้เลยตลอดหกเกมที่ผ่านมาแถมแพ้ไปถึงสี่เกมอีกด้วยจึงมองว่าการออกไปเยือนกับทีมที่เล่นในบ้านได้ดีไม่มีคำว่าง่ายในคืนนี้ดูทรงแล้วมีสิทธิ์จบจะค่อนข้างสูงและเผลอๆจะโดนทีเด็ดของเจ้าบ้านน็อกเอาท์ได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงโวล์ฟบวกเปิดบ้านชนะดอร์ทมุนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ปห้าขั้นต่ำห้าร้อยบาทรับฟรีทันทีสามร้อยบาทและได้รับหนึ่งสิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ปหกคู่ถูกหมดรับไปเลย ห้าพัน บาทสนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ